สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่วัดอุปคุต ตำบลช้างคลาน อำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ ตั้งวัดเมื่อประมาณปี พ.ศ. 2300 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี พ.ศ. 2456 พระมหาอุปคุตปราบมารบันดาลโชคลาภ ท่านสามารถบูชาดอกไม้ธูปเทียนสักการะพระมหาอุปคุตและพระประธานภายในวิหารหลวง จากนั้นลงมาจุดเทียนมหามงคลปราบมารบันดาลโชค บริเวณหน้าวิหารหลวง จุดนี้อย่าลืมเขียนชื่อตัวเองลงไปด้วยนะครับ หอพระไตรปิฎก เคาะระฆังใบด้านนอกสามครั้ง ก่อนขึ้นไปขอพรพระมหาอุปคุตด้านบน เมื่อลงมาแล้วเคาะระฆังใบด้านในสามครั้ง ขอพรหมอชีวกะโกมารภัจจ์บริเวณด้านหลังหอพระไตรปิฎกครับ พระอุโบสถพุทธชยันตี ด้านในประดิษฐานพระอุปคุตครับ ภายในวัดคือสวยงามมากๆ ทุกจุดเลยครับ ดอกบัวเทียนลอยน้ำ บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณพระพักตร์ยักษ์ ขอพรเรื่องหน้าที่การงาน การเงิน การเรียน และโชคลาภ และอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ท้าวเวสสุวรรณพระพักตร์เทวบุตร ขอพรเรื่องครอบครัว ความรัก และสุขภาพครับ วัดอุปคุตเชียงใหม่